สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่อง Rongkla ha ha game นะครับวันนี้ Rongkla ก็จะมาเล่นเกม Roblox แมปเอาชีวิตรอดให้ดูนะครับ อ่ะ วันนี้ไปเปลี่ยนชุดมาใหม่ให้มันฮาๆหน่อย แล้วมันกระโดดทำไมเนี่ยไอตัวนี้เออ ฮะ ทำอะไรกันนะ เวียงเวียงเวียงไม่เอาดีกว่าไม่อยากไปยุ่งกับเขา เดี๋ยว เดี๋ยวเขาแกล้งเรา แล้วใครมันตกลงมานี่ โอ้ย ตัวใหญ่ก็ไม่ดีได้ดิ อะไรอ่ะ โอ้ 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 อุกกาบาตอุกกาบาต เราต้องยืนท้าทายอุกกาบาต ขอหนึ่งเม็ดเต็มเต็มสิเต็มเต็มตัวสิหนึ่งเม็ดเลยอ่ะ หนึ่งเม็ดเต็มเต็มสิ ไอตัวนี้มันเป็นอะไรเนี่ย เอออุ้ย ขอหนึ่งเม็ดเต็มเต็มจริง มาขอเลยหนึ่งเม็ดเต็มหัว เดี๋ยว อุกกาบาต แน่จริงอะ เราต้องมายืนท้าทายอุกกาบาตอย่างนี้ก่อน อุ้ย แล้วตัวนี้มันเป็นอะไรดิ เป็นอะไรดิ มันมายืนทำไมดิ หนึ่งเม็ดอ่ะหนึ่งเม็ดสักเม็ดได้ปะ สักเม็ดได้ไหม นะ เนี่ย แล้วไอตัวนี้มันก็ยังตามมาอยู่ดีเพื่ออะไร เพื่ออะไรก่อยบอกเก่าใจ มันเลย เพื่ออะไรเพื่ออะไร ดูบ้านพังหมดแล้วแต่เรายังไม่โดนสักเม็ดเลย เออ เสียงดีใจอย่างดัง ลดนิดนึงเออ เออเคก็ได้ช่วยบอกหน่อยเมื่อกี้ ไปไปเจออะไรนะ รถถังที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นบั๊กหรือแอดมินเสก ใครก็ได้ช่วยบอกหน่อย มันคือบั๊กหรือแอดมินเสก อะไรนี่เซิร์ฟกลางเซิร์ฟกลางคืออะไรเซิร์ฟกลางอ๋อ อันนี้เหรอ แมวน้ำไปนั่งได้ไหม แมวน้ำไปนั่งได้ไหม No L O L คืออะไรอ่ะ อ่ะเราต้องนั่งบ้าง เออเบื่อนี้ เห็นแค่เป็นแมวน้ำแค่นี้ก็ พากันไปใหญ่แล้ว อ่ะเราต้อง สึนามิ ตายละ สึนามิ สึนามิ อ่าสึนามิ อะไรสูงแค่นี้ก็น่าจะได้ไหม จะรอดไหม Please help me please อ่าโอเครอด รอด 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 อยู่บนนี้ก็รอด เย้ จะรอดได้ไงนี่ อ้าว อ้าว จากชายหาดแกเป็นอย่างนี่ เฮ้ย เฮ้ย นินจา นินจา อ๋อ นินจา นินจา ตัวอะไรนี่ กระโดดลงไป เลือดไม่ลดซะด้วย แล้วต้องกระโดดดีใจกับเขาด้วย อ่า คืออะไรโต้คลื่นได้รางวัลโต้คลื่น เอ้า คืออะไร อันนี้ไม่เข้าใจ นะ ดูซิต่อไปคืออะไร อืม ต่อไปมันก็น่าจะคือนี่ไง นี่ไง แมวน้ำจะขี่ได้ไหม น่าจะได้แหละ เนาะ แฮก แฮก ใครแฮก แมวน้ำเข้าไปด้วย <laughs> คือถ้าเป็นของจริงนะ บอกเลยว่า พังแม้แต่ว่าแมวน้ำขึ้นแล้ว ถ้าแบบเนี้ย นั่งคนเดียวอะ แล้วเขาจะมามุงกันทำไมเนี่ย มันเวียงไปหมดแล้ว เออ นั่งกัน ไวรัส เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเป็น เป็นไวรัส เอาโอ้ย ใครมันเป็นไวรัส ตกตายเลย ใครมันเป็นไวรัส ไวรัสร้ายแรง เกมกำลังสนุกเลย แต่มันดันมีไวรัสอยู่ในห้องนั้น ดูนะ ใครจะเป็นไวรัส เอ๊ะ แฮก แฮก แฮกหรือเปล่าน่ะ ไอตัวนั้นอะ เนโนบิส เป็นไรอะ อ๋อ แก๊งบวม แฮกเกอร์ แฮก เดี๋ยวแฮก มันคือแฮก มันคือแฮก ใครจะ add ก็ add มานะครับ ไอ ดี นี้นะครับ add มาเลยนะฮะ นะ เราต้อง ไปอยู่กับไดโน ไดโนเสาร์ ไดโนผนัง เพราะมันมีเสาแล้วมันก็ต้องมีผนัง ใช่ <laughs> ถ่ายรูปสักหน่อย เฮ้ย ถ่ายไม่ทันอีก เฮ้ย มีหนูบวม เฮ้ย จุด จุดไหม จุด อืม ว่ะ ไอตัวนี้มัน อ๋อ มันแอดเรา เรียกว่ามันชอบเราใช่ไหม เนี่ย แฮกเกอร์ ไอตัวนี้แฮกเกอร์ ไอ นี่ นี่ เออ นี่แหละ อ่ะ แบบนี้เราต้องขึ้นไว้ก่อน ขึ้นหลังคาบ้านไว้ก่อน ถอยดีกว่า ถอยดีกว่า คือว่าได้ยินเสียงลมแล้วก็ ถอยดีกว่า น่ะ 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 ใครก็ได้ช่วยแบนที น่ะ ตัวนั้นนะครับ มา ชื่อนี้ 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 ช่วยแบนด้วย ช่วยแบนกันด้วย มันคือแฮกเกอร์ น้ำท่วม น้ำท่วมฉับพลัน ตาย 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 น้ำท่วมฉับพลัน น้ำท่วมฉับพลัน ตาย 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 เอา เอา คนเขาไปอยู่ตรงนั้นกัน ตาย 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 อ้า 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 ขึ้นไม่ทันนะ อ้า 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 น้ำท่วมอย่าฉับพลัน อ้า อ้า เออน้ำลดแล้วนี่หว่าแล้วจะกระโดดลงมาไหมเนี่ย กระโดดมาไหมทั้งๆที่น้ำมันลด น้ำมันก็ขึ้นแล้วน้ำมันขึ้นแล้ว เอ้ยโอ้ยนี้ได้เกือบ เกือบแล้วไหมล่ะ กระโดดตกน้ำเลย นะ reset ครับแมวน้ำก็ต้องไปอยู่ในน้ำแล้วก็ต้อง reset ครับ นะ เออคนเยอะดีฮะ เออแล้วอันนี้ Sky Tower Sky Tower Sky เออ เออยังอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอใน Roblox อ่ะ หรือแฮกเกอร์ หรือไอแฮกตัวนั้น ไอแฮกตัวนั้นมันโดนแบนเออ คุณผู้ชมยังไม่ได้อันนี้เลย ท่านผู้ชมยัง เพื่อนๆยังไม่ได้อันนี้เลยเขาเรียกว่าอะไรนะแบนเลย ดันโดน แอดมินแบนไปแล้ว เอ๊ะเราไม่ควรจะขึ้นไปสูงมากนะ ถ้ามันเกิดอะไรถล่มนี่คือ ฝนกรดอยู่ในบ้านโอเค ดีนะอยู่ในบ้าน กรดครับฝนกรด เนี่ย ฝนกรดเนี่ยมันมาจากไอตัวเขียวเนี่ยไอตัวเขียวเมื่อกี้หายไปไหนตัวเขียวอ่ะ เซโนบลีสบลัสบลัสบลัสบลีสเออนั่นแหละประมาณนั้น นะ กระจกเขียวเลยเหรอเนี่ย เฮ้ เฮ้ยไม่โดนด้วยเฮ้ยได้ยังไงอ่ะ ว่าเราไม่ได้ออกไปอยู่ข้างนอกนะแค่ชุดยืด แค่นั้นเอง มันต้องอย่างนี้แหละ เอาเอาทีนี้เปลี่ยนเป็นกรดแล้วงั้นเราต้องหนี หนีมาเปลี่ยนตรงนี้อันนี้ก็กลายเป็นกรด อยู่ที่ไหนก็เป็นกรด นะ นี่ ควรจะลงแล้วมันเริ่มพังแล้ว เราต้องลงแล้ว เพราะมันเริ่มพัง นี่ไง ฝนกรดมันมาจากไอตัวนี้ เซโนบลีส จะถ่ายรูปเหรอ เออ แก๊งอะไรดิ ไป ตัวนั้นเลือดก็จะหมดแล้วทำไมไม่เข้านี้ล่ะทำไมไม่ reset เลือด reset ไม่เป็นแล้วเหรอใช่ใช่ นะ เราควรจะไปอยู่หลังคาบ้านเออเรามีหลังคาบ้านอยู่ หลังคาโรงเรียนสิอันนี้มันคือโรงเรียน หรือบ้าน หรือ คืออะไรนะ ดูดิคนนั้นเขามีลูกโป่งกระโดดได้ไกลเลยแต่เราไม่มี เราไม่มีโบบัส เราต้องเดินขึ้นเอา สึนามิยังไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วซึนามุมาแล้ว ซึนาโมซึนาโม เออจุ๊บเออ ตัวอะไรนี่ เอาเอา จะรอดไหมนี่ <laughs> เราบอกมันมีแต่อะไรแบบนี้ดิ จะรอดไหม ต้องรอดแหละ เราควรจะไปอยู่ที่ต่ำกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะถล่ม ถล่มไหมอะ ถล่มไหมอะ ไม่ถล่มเหรอ เออแปลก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  โอเค เขาคุยอะไรกันเนี่ย ไอ้สองตัวนี้มีคนแอดมาอีกแล้ว รับให้หมดอ่ะ ใครแอดมารับให้หมดอ่ะ เดี๋ยว ทำไมมันไม่เสร็จสักที มันรออะไร หรือระบบเกมบั๊กเออ นั่นแหละ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Rongkla ha game ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย